สวัสดีค่ะ พี่ไข่มุกนะคะ หัวหน้าทีม CSM หรือ Customer Success Manager ค่ะ พี่ไข่มุกก็จะคอยดูแลน้องๆทุกคนเลยที่เข้ามาร่วมทีม CSM นะคะ น้องๆที่เข้ามาร่วมทีม CSM ค่ะ ทางพี่ไข่มุกนะคะ ก็จะเดบิวต์นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในสุดยอดนักขายไปพร้อมๆกับทีมเราเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่ไข่มุกลองแชร์การทำงานของทาง CSM หน่อยค่ะว่าการทำงานทำยังไงบ้างขั้นตอนการทำงานค่ะ
CSM นะคะหน้าที่หลักๆค่ะ เราก็จะมาศึกษาความเป็นมาของทางบริษัทเรา จากนั้นค่ะเราก็จะศึกษาแพลตฟอร์มนะคะที่ทางบริษัทเราได้มีการพัฒนาขึ้นมาค่ะ ประกอบกับรายละเอียดค่ะ ที่เป็นการให้บริการของบริษัทเรานะคะ จากนั้นเมื่อน้อง CSM นะคะมีความรู้ความเข้าใจรายละเอียดแพลตฟอร์มต่างๆ แล้วก็การให้บริการแล้วนะคะ ก็จะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับลูกค้าของเราด้วยนะคะ ว่าลูกค้าเราเป็นใครนะคะ วิธีการนำเสนองานควรต้องเป็นยังไงค่ะ จากนั้นนะคะน้องๆทุกคนเนี่ยก็จะสามารถดีไซน์นะคะสไตล์การขายเนี่ยของตนเองได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะเราก็จะเน้นไปที่การประชุมออนไลน์นะคะ ตรงนี้ค่ะในระหว่างที่น้องเข้าประชุมนะคะ ก็จะมีทางพี่ไข่มุกหรือพี่ๆที่เป็น senior ในทีมนะคะ คอยเข้าประชุมด้วยนะคะ เพื่อที่จะดูแลให้น้องๆเนี่ยสามารถนำเสนองานได้อย่างมืออาชีพค่ะ
แล้วอย่างนี้บรรยากาศในการทำงานหรือกิจกรรมยามว่างของทาง CSM มีทำอะไรบ้างอะคะ
บรรยากาศในการทำงานนะคะหลักๆเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยส่วนใหญ่ CSM นะคะก็จะมุ่งมั่นอยู่กับการประชุมนั่นเองนะคะ1วันเนี่ยประชุมถึง 1-2 meeting เลยนะคะแต่พอเราว่างจากการประชุมค่ะเราก็จะมาสนใจนะคะในการพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านบุคลิกภาพของเรานะคะให้หล่อสวยนะคะเหมาะสมกับการที่จะไปนำเสนอแพลตฟอร์มของบริษัทเรานะคะแล้วก็จะพูดคุยข่าวสารต่างๆ แชร์ข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันค่ะ ก็จะเป็นทีมนะคะที่อุดมไปด้วยนะคะ Data มากมายเลยทั้งเรื่องที่มีสาระนะคะแล้วก็ไม่มีสาระนะคะแล้วก็มีการสั่งอาหารต่างๆ มากินร่วมกันค่ะ ก็ตรงนี้แหละค่ะก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะของทีมเรานะคะ เพื่อมีการสนิทสนมแล้วก็ทำงานเป็นทีมเวิร์กได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ไข่มุกมีวิธีการดูแลน้องๆในทีมยังไงบ้างคะ
หน้าที่หลักของพี่เลยนะคะก็จะดูแลค่ะว่าน้องๆแต่ละคนในการขายเนี่ยที่จริงๆแล้วก็จะเป็นศิลป์นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์มีความ art ในการขายที่ไม่เหมือนกันนะคะ หน้าที่ของพี่เลยก็คือจะดึงจุดแข็งนะคะของน้องๆทุกคนเลยว่าจุดแข็งของน้องๆค่ะที่สามารถมาพัฒนานะคะ เพื่อเป็นสุดยอดนักขายได้ แต่ละคนมีจุดแข็งอะไรนะคะ เหมาะสมกับสไตล์การขายในรูปแบบไหนค่ะ เพื่อให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถเดบิวต์เป็นสุดยอดนักขายในแบบฉบับของตัวเองค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ไข่มุกลองกล่าวต้อนรับน้องใหม่ที่จะเข้าร่วมกับทีมหรือว่าเข้าร่วมกับบริษัท Ragnar
ขอ welcome ทุกคนนะคะเข้าสู่ทีม CSM นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นอย่างยิ่งเลย ก็หวังว่าทุกคนนะคะ 1 จะได้ข้อมูลดีๆนะคะได้พัฒนาตนเองนะคะแล้วก็ได้รู้จักแพลตฟอร์มของบริษัทเราเป็นอย่างดี และมากกว่านั้นนะคะก็จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานอาชีพ แล้วก็ทางด้านการเงินด้วยค่ะ ก็มาอยู่ทีม CSM ก็หายห่วงได้เลยนะคะ ก็มีทั้งพี่ไข่มุก แล้วก็พี่ๆสมาชิกในทีมคนอื่นคอยต้อนรับแน่นอนค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทีม CSM นะคะ นั่งทำงานกันยังไง แล้วก็สมาชิกในทีมณปัจจุบันมีใครบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละคนกันเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นชั้นทำงานของทีม CSM จะเห็นได้ว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ เพื่อให้มีความสดชื่นนะคะ แล้วก็อารมณ์ดีนะคะ เวลาประชุมกับลูกค้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ ให้แนะนำชื่อแล้วก็กล่าวต้อนรับน้องๆ หรือความรู้สึกนะคะ ในการอยู่ทีม CSM นิดนึงค่ะ
ลี่ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะทำงานที่นี่มีความสุขมากๆเลยค่ะ เย้
ขอขอบคุณน้องลี่มากเลยนะคะดูมีความสุขจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาที่คนต่อไปเลยเป็นน้องผู้ชายหนึ่งเดียวในทีมเรานะคะ ก็เป็นเดือนของทีม CSM นั่นเองค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธนะครับ ผมอยู่ทีม CSM นะครับผมลูกชายคนเดียวของบ้านนี้นะครับหล่อสุดในทีมอยู่แล้ว ทำงานที่นี่ก็happy มากเลยครับ ท่ามกลางวงล้อมของสาวๆ สวยๆ ทั้งนั้น รวยนับเงินไม่ไหวครับ ใครอยากรวยก็มาอยู่ทีมนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องเอิร์ธมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น senior ในทีมของเรานั่นเองมีประสบการณ์โชกโชนมากกว่า 10 ปีนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่อุ๋มนะคะ เป็น CSM ที่นี่มาหลายปีนะคะ ตั้งแต่เป็น CSM เนี่ยก็ไม่เคยมีเวลาว่างให้กับตัวเองเลย เพราะว่าสนุกมากค่ะ
เห็นไหมคะว่าทุกคนก็มีความสุขมากเลย เดี๋ยวเราไปดูน้องใหม่ไฟแรงในทีมของเรานะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะนี่จะเป็นน้องใหม่ของเราเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนุกนิกนะคะ หรือว่าจะเรียกว่านิกก็ได้นะคะ เพิ่งมาทำงานที่นี่เลย พี่ๆที่ CSM เขาก็เป็นคนที่ใจดีมากๆเลยนะคะ สอนงานดีมากอย่างนี้เลย ก็ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามได้เลย หากว่าใครอยากจะร่วมงานมีประสบการณ์ดีๆในเรื่องของการทำงานติดต่อประสานงานกับลูกค้าก็แนะนำที่นี่เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกทีม CSM อันทรงอาวุโสของเราอีกคนหนึ่งนะคะ พี่แคทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแคทนะคะ เป็น CSM อยู่มานานพอสมควรก็สำหรับทีม CSM เนาะก็จะมีได้คุยกับลูกค้ามากหน้าหลายตานะคะ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับน้องๆ ใหม่ที่ต้องการหาประสบการณ์ที่นี่ก็มีพี่ๆ หลาย ๆ ท่านที่คอยสอนงานอยู่นะคะ
ค่ะขอบคุณพี่แคทมากค่ะ จริงๆแล้วก็ยังมีน้อง CSM หลายๆท่านนะคะ แต่ด้วยภารกิจของเรานะคะ ทุกคนก็จะติดลูกค้ากันเนื่องจากเราขายดิบขายดีนะคะ ก็เลยให้เห็นสมาชิกแต่เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าอยากรู้นะคะว่าบรรยากาศจริงๆของทีมเราเป็นยังไงก็รีบๆมาร่วมงานกับทางทีม CSM นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ทีม CSM นะคะ
รีบๆมากันนะครับ
เย้